คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องบางระจันโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่ฝ่ายชายคือเพชรและปั้นจันยกขันหมากมาสู่ขอฝ่ายสาวอย่างโบและมะปรางและเนื่องจากผ่านฉากต่อสู้ในสนามรบกันมาเยอะแล้วฉากสบายๆแบบนี้จึงผ่านพ้นไปด้วยดี
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะคริวกินเดี๋ยวเดี๋ยว
เพชรตะคริวกินครับ
นั่งยองไปเลยนั่งยองไปเลย
ไม่ตายตาย ถึงขั้นตะคริวกินกันเลยทีเดียว แอะปั้นจันคะเพชรคะ ฉากบูที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแข็งแกร่งขึ้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
คุณผู้ชมคะเนื่องจากบางระจันเป็นละครย้อนยุค ดังนั้นเพลงที่ใช้ร้องเพื่อแห่ขันหมากจึงต้องเป็นเพลงที่เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนั้นๆด้วยก่อนถ่ายทำนักแสดงในเรื่องจึงต้องมีการฝึกร้องเพลงกันสักก่อน
เอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ย
เอาเว้ยเฮ้ยเอาเอาอะไร โอ้ยเอาเอาเว้ยนะ กูเป็นโว้ยด้วย แป๊บนึงพี่เคลียร์หน้าบ้านฝั่งโน้นก่อน
แอะ เพลงภูมิแพ้กรุงเทพเนี่ยนะ อืม มันเข้ากับยุคบางระจันตรงไหนล่ะคะคุณนะอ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 ัง
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
คุณผู้ชมคะฉากแห่ขันหมากนี้นักแสดงตัวหลักๆในเรื่องต้องทำพิธีกันอยู่บนเรือนดังนั้นจึงไม่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมร้องและเต้นในขบวนขันหมากจึงบังเกิดความอัดอั้นและเก็บกดจนต้องระบายออกมา
ดีวะเนี่ย ค้างหน่อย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  ค้างค้างค้าง
โถ เอ๊ะนี่ถ้าจะเก็บกดกันขนาดนี้ เจ๊ว่าเดินไปขอผู้กำกับให้ได้ร่วมเต้นกับขบวนขันหมากจะง่ายกว่าไหมคะน้อง
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม